สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมยุคต้น ด้ามเขาเก้งฝักไม้ กั่นรัดทองแดง แล้วก็ฝักรัดหวายนะครับ เก่าๆเดิมๆ มีดเล่มนี้อายุก็เป็นร้อยปีแล้วครับ ความยาวหกนิ้วครึ่ง เฉพาะใบของเขาสามนิ้วครึ่ง มีดเล่มนี้เหมาะมากนะครับสำหรับใครที่ต้องการนำพกไปติดตัวนะครับ คือพกไว้ติดตัว ไม่ว่าจะเดินทางไกลก็ดีนะครับ หรือว่าจะพกไว้เพื่อป้องกันตัวเองจากอันตรายทั้งปวงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงผีแรงคน มีดเล่มนี้สวยงามมากนะครับ พุทธคุณดีด้วย และที่สำคัญราคายังพอจับต้องได้นะครับ ใครที่อยากได้สิริมงคลที่ดีนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมแท้ๆ แนะนำเล่มนี้นะครับ เพราะว่าเขามีขนาดที่เล็กกระทัดรัดพกพาง่ายพกพาสะดวก รวมถึงคุณสุภาพสตรีก็สามารถพกพามีดเล่มนี้ได้นะครับ เล็กกระทัดรัดสวยงาม มีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิม และที่สำคัญมีรอยจานด้วยลายมือของหลวงพ่อเดิมที่บริเวณด้ามจับด้วยนะครับ หายากมากเลย ราคายังพอแบ่งปันนะครับ ใครที่ชอบหรือสนใจ มีดเล่มนี้และวัตถุมงคลประเภทมีดหมอนะครับไม่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ หรือของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองศรีนวล หรือพระเกจิรูปอื่นๆนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามมาหาผมได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะครับ ใครไม่สะดวกโทรก็ไลน์มาคุยกันได้ แล้วก็มีเบอร์สำรองอีกเบอร์หนึ่งคือเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า สอง หนึ่ง สี่ นะครับ ผมใช้สองเบอร์นะครับ ถ้าติดต่อเบอร์หลักไม่ได้ก็โทรมาเบอร์สำรอง รับประกันครับว่าสวยแท้ทันยุคทุกเล่ม มีแท้ดูง่ายนะครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิม ขอฝากผลงานไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ พยายามจะนำมีดหมอมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเรื่อยๆ ก็ถ้าชอบเล่มไหนถูกใจเล่มไหนโทรมาสอบถามราคา โทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ เล่มนี้สวยงามมาก ขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวก ขอฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ